วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะของการเปิดดำเนินการในการลงทุนทั้งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนในช่วงของครึ่งปีหลัง แล้วก็ในช่วงวันแรกของไตรมาสที่สามอีกด้วย ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของ Brexit นั้นเริ่มคลี่คลายลง แต่ว่ามุมมองของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนั้น จะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร และมีประเด็นอะไรที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ เราจะไปพูดคุยกันค่ะกับดร.เชาว์ เก่งชน กรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรวณีครับ
ค่ะมองว่าในสัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนเองควรที่จะจับตาเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับหลักๆยังน่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขของสหรัฐครับฝั่งสหรัฐมีตัวเลขสำคัญก็คือช่วง วันศุกร์ครับเป็น Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนครับ หลังจากเดือนก่อนนั้นเนี่ยตัวเลขแย่มากครับ ก็ทุกคนก็คงติดตามดูว่า ตลาดแรงงานของสหรัฐและเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะสะท้อนการฟื้นตัวในเดือนนี้ได้หรือเปล่าเพียงใดนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวเลขภาคบริการด้วยครับ ซึ่งซึ่งก็ถูกจับตาเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจตัวหนึ่งหลังจากตัวเลขของภาคอุตสาหกรรมออกมาค่อนข้างดีครับ
ค่ะ ถ้ามองทิศทางนะคะว่าสำหรับการประกาศตัวเลขในวันศุกร์นี้ มุมมองของศูนย์วิจัยเองมองว่าทิศทางนั้นจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นจากช่วงเดือนพฤษภาคมมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับผมคิดว่าตลาดก็คาดกันประมาณแสนกว่าแสนห้าแสนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็จะดีขึ้นกว่า สามหมื่นแปดพัน นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ความมั่นใจที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่อง Brexit เรื่องอังกฤษกับเรื่องสหราชอาณาจักรกับ อี ยู ยังดำเนินอยู่นะครับยังต้องกระบวนการนั้นยาวนานครับยังต้องคงต้องรอติดตามความคืบหน้าเป็นระยะครับ
ค่ะการติดตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นทิศทางของตลาดหุ้นก็มีการฟื้นตัวขึ้นมา ยังมองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ยังมีความคลายกังวล แล้วก็ยังต้องติดตามในระยะยาวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือคือผมคิดว่าตลาดอาจจะมองว่า
ค่ะ
สะท้อนรับรู้ข่าวร้ายไปค่อนข้างมากแล้วนะครับความตกใจมุมมองในเชิงลบต่างๆสะท้อนเข้าไปในราคาทรัพย์สินราคา asset ราคาค่าเงินปอนด์ไปแล้วครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของกระบวนการครับมันมีกระบวนการที่ค่อนข้างยาวนานเริ่มตั้งแต่การหาผู้นำใหม่ของพรรคอนุรักษ์นิยมแทนนายกรัฐมนตรีที่ลาออกไปนะครับที่ประกาศลาออกไปครับซึ่งกว่าจะได้ก็เป็นเดือนกันยาครับแล้วก็กระบวนการในรัฐสภาจนถึงการแจ้งสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการแล้วก็การเจรจากับสหภาพยุโรปครับ กระบวนการเหล่านี้คงใช้เวลา นานน่าจะรวมๆกันไม่ไม่ต่ำกว่าสองปีครับจนจบนี้อาจจะเกินสองปีครับ
ค่ะแล้วก็ทิศทางที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะมองว่าหลายๆฝ่ายนั้นให้ความสำคัญกับความน่าเป็นห่วงแล้วก็สถานภาพของความเป็นอยู่ของภาคธนาคารต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในภาคของยุโรปเองแล้วก็ภาคธนาคารของอังกฤษเองค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วในยุโรปเองก็มีประเด็นเดิมอยู่แล้วนะครับถ้าดู เอ็น พี แอล หรือดู Capital ของแบงก์ในยุโรปเนี่ยอิตาลีจะดูน่ากังวลมากครับแล้วก็ปลายเดือนนี้เนี่ย อี ยู จะมีการประกาศ Stress Test นะครับผลของการทดสอบความแข็งแกร่งตรงนี้นะครับซึ่งก็คาดกันว่าอิตาลีเนี่ยคงจะมีประเด็นนะครับแล้วก็มีข่าวก็ออกมาว่าทางเจ้าหน้าที่ของ อี ยู กำลังหาวิธีที่จะ มีมาตรการออกมารองรับถ้าผลออกมาว่าแบงก์เหล่านั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการเพิ่มทุนโดยรัฐบาลครับฉะนั้นอิตาลีน่าจะเป็นประเด็นเพราะ เอ็น พี แอล เขาเนี่ยประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับกรีซก็ยังเป็นประเด็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าแบงก์ของกรีซเนี่ยอยู่ในสภาพย่ำแย่เศรษฐกิจถดถอยการจ้างงานสูงนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสหรัฐเนี่ยประกาศ stress test ไปประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบงก์ของสหรัฐเองเนี่ยสามสิบกว่าแบงก์เนี่ยน่าจะโอเคก็คือผ่านครับแต่ว่าก็มีแบงก์ยุโรปในสหรัฐซึ่งไม่ผ่าน stress test ซ้ำซ้อนกันหลายปีอยู่อย่างที่เราทราบกันครับและในแบงก์อังกฤษเองเนี่ยของสหราชอาณาจักรเองเนี่ยประเด็นเงินกองทุนก็มีครับเพราะว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์มีความกังวลครับแล้วก็ เรื่อง Brexit เนี่ยทำให้การประมาณการของเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ยถูกปรับลดประมาณการลงนะครับมากน้อยแล้วแต่ มุมมองครับแต่เรามองว่าอย่างน้อยปีนี้เนี่ยเขาคงจะ โตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ น่าจะสักประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ ปกติควรจะอยู่สัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเนี่ยบางแห่งมองติดลบนะครับเราก็มองลงไม่ติดลบแต่ว่าก็คงจะต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าฉะนั้นเศรษฐกิจที่โมเมนตัมชะลอตัวน่าจะทำให้ประเด็นของ ความแข็งแกร่งของแบงก์เนี่ยเพิ่มขึ้นทำนองเดียวกันกับสหภาพยุโรปครับ จี ดี พี ของยูโรโซนในปีหน้าก็ถูกปรับลดลงเหมือนกันดังนั้นผมว่า stress test ที่จะออกมาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมเนี่ยคงมันก็อาจจะต้องตามอยู่เรื่อยๆครับว่าสถานะเป็นอย่างไรทางการต่างๆก็คงจะต้องติดตามแล้วก็ปรับเครื่องมือไว้รองรับครับ
ค่ะนอกจากทั้งธนาคารอิตาลีธนาคารของกรีซเองนะคะยังมีธนาคารยักษ์ใหญ่ที่นักลงทุนนั้นให้การจับตาโดยเฉพาะธนาคารดอยช์แบงก์ค่ะมองภาพของธนาคารดอยช์แบงก์นั้นมีความน่ากังวลยังไงบ้างคะณขณะนี้นะคะ
ในกรณีนั้นเนี่ยที่ที่เห็นไปแล้วนะครับน่าจะเป็นผล
ค่ะ
stress test ของฝั่งอเมริกาครับอันนั้นเป็นการดำเนินการของ ธนาคารยุโรปบางแห่งซึ่งไม่ผ่าน stress test ในในสหรัฐครับตอนนี้ประเด็นนี้ก็คงรอติดตามวันที่ยี่สิบเก้าซึ่งผลของ อี ยู จะประกาศมาครับ
ค่ะซึ่งสัญญาณที่เกิดขึ้นนะคะว่าถ้า stress test ไม่ผ่านปุ๊บทำให้ความเชื่อมั่นในการลงทุนทั้งภาคธนาคารที่นักลงทุนต่างชาติจะไปลงทุนที่ยุโรปนั้นก็จะมีการลดลงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือจริงๆแล้ว stress test เนี่ยน่าที่จะครอบคลุมกรณีเลวร้ายมากไปแล้วครับ นะครับเพราะว่าสมมติฐานที่ธนาคารพาณิชย์ต้องทำในการ ไอ้ทำแบบฝึกหัดตัวนี้ก็คือเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรงนะครับดังนั้นธนาคารที่ไม่ผ่านที่ที่ผ่านเนี่ยน่าที่จะ น่าที่จะถือได้ว่าเมื่อมี Brexit เนี่ยหรือเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจยุโรปจะชะลอตัวลงข้างหน้าเนี่ยก็ไม่น่าจะกระทบครับแต่นี้กรณีที่ไม่ผ่านเนี่ยก็คงจะต้องรอดูว่าในบางกรณีเพราะอย่างของอิตาลีครับฐานะการคลังของรัฐบาลก็ไม่ค่อยดีนักอยู่แล้วครับแล้วถ้าต้องเพิ่มทุนให้กับธนาคารพาณิชย์เนี่ยประเด็นนี้ก็คงต้องติดตามดูว่าปริขนาดของการเพิ่มทุนเนี่ยจะมากน้อยเพียงใดจะต้องเอาส่วนของผู้ลงทุนเดิมเปลี่ยนมาเป็นเงินกองทุนเป็นเบลอินช่วยเหลือก่อนที่ธนาคารที่ภาครัฐจะเข้าไปช่วยหรือเปล่าเพียงใดก็คงต้องรอดูตรงนั้นในระยะข้างหน้าอย่างที่ผมเรียนครับเนื่องจาก Brexit มันค่อนข้างพลวัตนะครับคือคือจะมีการต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็ผลที่จะของการเจรจา อย่างยาวนานต่อเนื่องครับระหว่างทางเนี่ยคาดกันว่าความมั่นใจในการดำเนินธุรกิจในสหราชอาณาจักรคงจะลดลง และกระทบความสามารถในการดำเนินการของธนาคารพาณิชย์ของสหราชอาณาจักรอันนี้ผมก็คิดว่าทางการยุโรปคงเอาเรื่องนี้รวมทั้ง ของ บี โอ อี ด้วยครับธนาคารกลางของของอังกฤษเองคงเอาเรื่องนี้มาพิจารณาในการดำเนินการช่วงถัดไปหลังจากนี้ครับ
ค่ะทั้งภาคธุรกิจภาคธนาคารได้รับผลกระทบนะคะมันจะส่งผลยังไงต่อภาคของการจ้างงานในประเทศอังกฤษบ้างคะ
ในใน sector ของสถาบันการเงินนะครับประเด็นสำคัญของ Brexit ก็คือว่าถ้าอังกฤษไม่ได้ถ้าสหราชอาณาจักรไม่อยู่กับสหภาพยุโรปนะครับสิทธิในการดำเนินการธุรกิจสถาบันการเงินหรือที่เรียกว่าไอ้ตัวพาสปอร์ตเนี่ยก็จะหายไปครับซึ่งอันนี้จะทำให้ต้นทุนในการดำเนินการเนี่ยแพงขึ้นคือจะไม่ได้สิทธิที่เป็นสาขาจะเป็น subsidiary แล้วก็แพงขึ้นการให้การดำเนินการข้ามข้ามแดนเนี่ยจะทำไม่ได้ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับอยู่กับ อี ยู ครับดังนั้นเนี่ยประเด็นนี้เราเป็นข้อกังวลเพราะว่าพื้นฐานเดิมของเขาเนี่ยหลายธนาคารของ ยู เค ก็มีประเด็นเรื่องเงินกองทุนอยู่แล้วและยังมีประเด็นถ้ามีประเด็นต้นทุนเพิ่มขึ้นมาความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจพื้นฐานเนื่องจากนักลงทุนบางบางบางเจ้าเนี่ยธุรกิจบางเจ้าพูดถึงการย้าย headquarter หรือชะลอการลงทุนไปแล้วอันนี้ก็คงมีผลซึ่งผมถึงเรียนว่าประเด็นนี้ทางการอังกฤษแล้วก็ยุโรปคงต้องติดตามในช่วงถัดๆไปครับ
ดูว่าสถานการณ์นะคะมีเรื่องที่ต้องติดตามทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเลยด้วยมาดูกันที่ทิศทางของการลงทุนบ้างนะคะอย่างตัวของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนั้นมีการปรับตัวลดลงมามากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับภาพของในกลุ่มของการลงทุนกลุ่มนี้นั้นมันเป็นยังไงบ้างคะณตอนนี้นะคะ
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยทุกคนจะมองว่า รับรู้ไปแล้วครับก็มองพูดกันถึงว่าอันนี้เป็น post Brexit อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีมุมมองมีสมมติฐานในการวิเคราะห์ของเศรษฐกิจเหมือนรับรู้ว่าอันนี้ได้ผ่านจุดเลวร้ายไปแล้วขณะนี้เหมือนกับนักลงทุนและตลาดเงินตลาดทุน ใช้ assumption นั้นอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็ คงถูกส่วนหนึ่งครับแต่ผมอย่างที่ผมเรียนคือกระบวนการเพิ่งแค่เริ่มต้นครับ แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยผมคิดว่าตลาดเงินตลาดทุนก็คงจะติดตามทั้งตัวเลขโดยเฉพาะตัวเลขของฝั่งสหราชอาณาจักรครับตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขของภาคการเงินที่จะออกมาว่า confirm view นั้นหรือเปล่าว่าจุดต่ำสุดนั้นผ่านไปแล้วอันนั้นประการหนึ่งประการที่สองก็คงดูความคืบหน้าของการเจรจาเพราะว่ากระบวนการอย่างที่เราเห็นครับมีผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมถึงห้าท่านและแต่ละบางท่านมีแนวคิดที่แตกต่างกันมากค่อนข้างมากเกี่ยวกับการจะเดินต่อกับ อี ยู นะครับหมายถึงกรอบเวลาที่เขาจะเจรจากันอันนี้ผมก็คิดว่าคงเป็นประเด็นซึ่งตลาดก็คงต้องติดตามครับเพราะว่า สิ่งที่คาดไม่ถึงถ้าเกิดขึ้นก็คงจะต้องปรับมุมมองกันใหม่อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณดรชาวมากนะคะสำหรับทิศทางที่เกิดขึ้นที่นักลงทุนนั้นมีการระมัดระวังในการลงทุนช่วงสัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นทิศทางนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับในช่วงของสัปดาห์นี้ผลกระทบจาก Brexit นะคะถึงแม้ว่าจะมีการเลือกแล้วก็เลือกตั้งประชามติลงมาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะยาวนั้นยังเป็นปัจจัยที่ยังต้องจับตากันอยู่นะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ก่อนที่ทาง อี ยู นั้นก่อนที่ทางอังกฤษนั้นจะได้ออกจากทางสหภาพของยุโรปนั้นอย่างเป็นทางการค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะที่มาฝากกันในช่วงของเจาะประเด็นค่ะรายการข่าวร้อนก่อนเทรดรายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนหมดลงแล้วนะคะดิฉันสรวณีพรหมเสนขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ